สานฝันกับมูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ สนับสนุนโดยโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่
เด็กหญิงน้ำฝน ติ๊บอ้าย หรือน้องน้ำฝน อายุ สิบสาม ปี น้องน้ำฝนเป็นเด็กเรียนดี แต่มีฐานะทางบ้านยากจน ครอบครัวของน้ำฝนมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คน มีเพียงพ่อเท่านั้นที่เป็นเสาหลักในการหาเลี้ยงครอบครัว ส่วนแม่นั้นก็ต้องมาล้มป่วยด้วยโรคหัวใจ ไม่สามารถที่จะทำงานหนักอะไรได้ พ่อของน้ำฝนมีอาชีพหาของป่ามาขาย รายได้ไม่แน่นอน สภาพบ้านที่อยู่อาศัย ก็เป็นบ้านไม้หลังเล็กๆ พอจะหลบแดด หลบฝน หลังจากกลับจากโรงเรียน สิ่งแรกที่กลับมาถึง น้ำฝนก็จะรีบกุรีกุจอไปป้อนข้าวป้อนน้ำให้กับยายได้อิ่ม หนังสือหนังหาตำรับตำรา มีเวลาก็จะมานั่งพิจารณาอ่าน ควบคู่กับการดูแลยายไปด้วย ในช่วงวันหยุดเสาร์และอาทิตย์ก็จะออกไปรับจ้างถอนหญ้า อยู่ในไร่ข้าวโพด พอได้มีค่าขนมช่วยพ่ออีกทาง เธอจึงอยากตั้งใจที่จะเรียนหนังสือให้สูง เพื่ออนาคตจะได้เป็นพยาบาล จะได้คอยมาดูแลแม่ที่ป่วย และยายที่แก่ชรา ขอเพียงหยิบยื่นสิ่งดีๆจากผู้ใจบุญ ได้ต่อยอดในสิ่งที่หวังได้
มูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ โดยคุณเจริญสุขกิจอิทธิ ประธานมูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ ขอมอบทุนสำหรับคนดีที่มีโอกาส เป็นจำนวนเงิน ห้าพัน บาท หากท่านพบเห็นคนดี คนขยัน แต่ด้อยโอกาส ทางมูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ ยินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคม
ผมมีความยินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งเพื่อช่วยเหลือสังคมครับ
สนับสนุนโดยโสมเกาหลีตังกุยจับ ตราแปรงสีฟันคู่